วันนี้ผมจะมาทำการ เล่นประลองนะ อย่างแรกบักแตงโมสวัสดีครับผมบักแตงโม แล้วก็บักฟักทอง สวัสดีครับผมบักฟักทองอีก เข้ามาต่อสู้กัน เยอะ ไปซะเชื่อ ตูม ตูม เชื่อเชื่อหัวหมู ปิดปิด บักฟักทองเป็นคนตายคนแรก โอเค เอาฉีดพี่คน โอเคมาฉีดไหน เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอาฉีดฉีดถูกเลย โอเค ต่อไป บักข้าวโพดเวียดบักแอปเปิล เฮ้ยมีอะไรจะสั่งเสียเปล่าฮะ นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ใช่ไหมนะ แอปเปิลทอก ไม่ นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอ้ ตาย ประมาทเกินไปยังไงล่ะ เออ สมน้ำหน้า ตาย ตายแล้ว โอเคตายเรียบร้อยสรุป บัก ข้าวโพดเป็นผู้ชนะไปนะครับ ต่อไป บักแคคตัสเวทบักนี่ ฉันจะไม่เหมือนบักบักแอปเปิ้ลหรอกค่ะฉันยืดขาแกโกนกันหรอก แต่ฉันว่าแกเหมือนนะเว้ย อะไรวะ มันตรงไหนวะ แกทำให้ฉันไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเปิดรถ เปิดรถมา จะเออ แกทำอะไรฉันไม่ได้ล่ะ ไม่ไงไม่ไง แกทำอะไรฉันไม่ได้อ่ะ อือฝาดไหน ต่อไปข้าว อืมบักนี่มึงมึงนี่สวัสดีครับผมหุ่นยนต์ ไอหุ่นยนต์มีอะไรจะสั่ง เสียไหมไม่มีครับ ไม่มีครับ แต่คุณอย่าทำอะไรผมเลยนะ ผมขอร้องแหละ ฉันจะทำวะ ช่างกันแต่ผมจะมีเลเซอร์ด้วยนะครับ ยิงมาจี ชื่อแข็งไปหนึ่งดอก ไม่มีอะไรเลย ตาย เถอะ แหมบอกก็บอกแล้วว่าอย่าทำอะไรผมแบบนี้ ตาย สมน้ำหน้าครับ ก็ผมบอกแล้ว รอบ รอบชนะเลิศ ฮะตายซะ เก ตอนสักคุณแตงโมครับไปเตอ เฮ้ยอย่า ต่อยแม่งเลยเชี่ย ตุ๊บ ซุบ ตุ๊บปิด ก็ ชัดชนะแล้ว ต่อไป
พี่อูเล่นอะไร ขอเล่นได้ไหมของ
เดี๋ยว
ของโง่มันเล่นไม่ได้อ่ะ
ต่อไป
ของโง่มันเล่นไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว
เล่นของนี้
แป๊บหนึ่งแป๊บนึง